สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราพามาเที่ยวชมบรรยากาศสถานีรถไฟของเมืองเคลตีนะคะ ประเทศบูดาเปสต์ ดูเรียบง่ายไม่วุ่นวายนะคะ ตรงชานชาลานี้มีประมาณสี่ สี่รางด้วยกัน นั่งชมบรรยากาศแล้วดูผ่อนคลายสบายสบายไม่วุ่นวายเหมือนเมืองใหญ่ๆนะคะ ผู้โดยสารก็จะสามารถพาหมา จักรยาน ขึ้นห้องผู้โดยสารได้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากสถานีรถไฟเคลตีเพื่อเดินทางไปยัง เมือง
See you next time นะ
เวียนนานะคะ กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ซึ่งใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมงนะคะ การเดินทางก็จะเพลิดเพลินหน่อยนะคะ โบกี้ที่เรานั่งเป็นโบกี้แบบแบบแนวโบราณนะคะ สมัยก่อนก็เลยดูคลาสสิก รถไฟกระบวนนี้ไม่มีร้านอาหารในรถในรถไฟนะคะ ให้บริการเราก็เลยต้องซื้ออาหารมาทานที่จากสถานีรถไฟเคลตี เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างจะนานนะคะ เกือบสามชั่วโมง เราก็เลยต้องหาอะไรรองท้องนิดนึง ระหว่างทางก็ชมบรรยากาศเพลินๆไปนะคะ สองข้างทาง การเดินทางไปยังเมืองบูดาเปสต์ไปได้หลายทางนะคะ ก็คือรถไฟแล้วก็เรือ
Aha.
รวมถึง
Aztán
เครื่องบินได้ด้วยนะคะ
És onnantól ilyen
ยังไงก็ ฝากกดไลค์
lesz
กดแชร์ กด Subscribe ได้ด้วยนะคะ
két
ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
Próbálok fel kell végül hívni. És is csak rászólni. Én értem, hogy nem tudjuk bebizonyítani, mert